เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับสามสหายอีกเช่นเคย กับในเกม มายคราฟ นั่นเองนะครับผม สวัสดีครับทุกคน
ครับครับ
ซึ่งในครั้งนี้นะครับเราก็จะเห็นอยู่ข้างหลังนะครับว่ามันคือรถไฟนั่นเอง
ไงบ้างครับ
ซึ่งผมนะครับกับอานนท์เนี่ยเราได้มาแอบสร้างนะครับรถไฟในขณะที่น้องๆกำลังนั่งฟังเพลงนะครับ แต่ละลำไปนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับเรายินดีกันมากเลยนะครับว่าแบบอ่ารถไฟเรานั้นมันดีมากแค่ไหนกันเชียวครับ
เรื่องของเกียร์
เราจะมารีวิวกันของแต่ละคนเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพี่กบ พอพี่กบเสร็จก็ค่อยของอานนท์นะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็นของผมนั่นเอง เอาละไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม let's go อ่าอันนี้คือรถไฟของพี่กบนะครับ มีว่าชื่ออะไรเอ่ยพี่ชาย
ครับ แต่ว่ามันชื่อไม่เหมือนกันอะเอาดิ
เอาเป็นชื่อรหัสก็ได้ชื่อรหัสก็ได้
แต่ตัวย่อ เป็นของ เอฟ เอฟ ที ศูนย์หนึ่งนะฮะ ความจริงมันเป็นของศูนย์หนึ่งแต่โบกี้หน้าไม่เกี่ยวนะโบกี้หน้าเขามาช่วยเสริมนะฮะ
อ่า <laughs> งั้นถามหน่อยครับพี่ชาย
ก็
รถไฟนี้เป็นการปฏิบัติภารกิจแนวอะไรครับ
ก็แนวสงครามแล้วก็แนวช่วยเหลือไปด้วย เห็นแบบมีจดหมายให้มาช่วยวิ่งไงเราก็อยากมาวิ่งด้วยเลยจัดเต็มที่เต็มระบบ
มาอันนี้
เออแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ข้างหลังไงอะ
อ๋ออันนี้ต้องต้องเดินก็ค่อยเดินนะต้องค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินเดินนะ
โอ้ยจำลองการบั๊กเวอร์
เออ
นี่ไงนี่เดินเดินมาได้
ค่อยๆเดินนะ
เดินมาได้ เออมันเดินมาได้ นี่โดดมาได้
ได้ เดี๋ยวนี้
เสียวๆหน่อยนะเวลารถไฟวิ่งเสียวๆหน่อย
นะอันนี้ก็จะมีอาวุธนะเอ้ยแบบ
ไหน
โอ้ยเท่จัง
เผื่อมีใคร ระเบิดระเบิดระเบิดมาแล้วก็จะมีห้องนอนสองห้องนอน ผัดกันนอนเอานะสองโบกี้
โอเค
ผัดกันนอน
อ่าไหนดูสถานีรบหน่อยครับผมเป็นยังไงบ้าง
สถานีรบได้ฮะ ห้องแรกเป็นห้องนี้เป็นแบบปืนกลนะปืนกลโบกี้แรก
เนาะ
คือแบบศัตรูมันเยอะเกินไงเออศัตรูมันเยอะเกิน ตามจริงอะว่าจะเติมกระสุนเข้าไปด้วยแต่ เวลาไม่พอนะ กระสุนไปอยู่ท้ายขบวน
แล้วแล้วพี่พี่ชายครับปืนปืนใหญ่ข้างบนนี้คือ ยิงเป็นกระสุนหรือเป็นอ่าไฟฟ้าครับผม
ตามจริงอยากว่าอยากกะว่าจะยิงเป็นไฟฟ้าแหละแต่กลัวแบบไฟฟ้ามันส่งให้พลังงานตัวโบกี้ไม่พอก็เลยแบบใช้กระสุนไปก่อนนะเป็นกระสุนชั่วคราวนะชั่วคราวชั่วคราว
เออชั่วคราวชั่วคราวชั่วจริงหรือเปล่าชั่วคราวหรือถาวร
เราไปดูของของเบิ้มกันดีกว่าอาร์ต
เฮ้ยของเพิ่ม
มา ถึงช็อตเด็ดพี่กบนะครับอันนี้คืออะไรครับพี่พ่วงที่สาม
เว้ย
เป็นปืนใหญ่ อ่าห้าร้อยมิลลิเมตรนะฮะ
เหี้ย ห้าร้อยมิลลิเมตร กูจะรู้
ชื่อของมันจะเป็น
ฐานนี้
F S T สี่พันหนึ่งนะ
ไอ้นี้ปืนใหญ่ ของ
หรือสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยพี่มีสองมีสองรูยิงเหรอเฮ้ย
เป็น ได้แล้ว
สนุกแหละอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนนท์ห้าร้อยบวกห้าร้อยบวกห้าร้อยไปเท่าไหร่นนท์
เป็นปืน
หนึ่งพัน
อ่าตัวนี้ก็สามารถยิงเป็นเรียวกันก็ได้นะหรือเป็นกระสุนปกติก็ได้นะ
นี่ยิงเป็น
เพราะแท่งไฟฟ้ามันมี อยู่ตรงนี้แท่งไฟฟ้า
เฮ้ย นนท์เขาเขาพัฒนาไปไกลแล้วอะนนท์ <laughs> เขายิงเป็นเรียวกันได้ด้วยอะนนท์
โอ้ยยังใช้ก็
อ่าส่วนตัวนี้ ส่วนจะมีห้องควบคุมนะจะอยู่ด้านในอยู่โบกี้ที่สอง
ไหนครับไหนครับ
ของ ต้องใช้สีการระดับสูงหน่อยนะ
เนี่ยครับ
นี่ครับ
เอฟ เอฟ ที สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับตามจริงมีกล้องให้ดูด้วยนะครับแต่ผมเชื่อมไว้แค่กล้องเดียวก็คือตัวนี้จะเป็นตัวนี้
อ่ามีกล้องให้ดูด้วย
อ่า
นี
ไป่
ไม่ธรรมดา
ที่เหลือก็เป็นตัวประกอบนะ ดูไว้เยอะๆไว้ก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลย
โอเค โอ้ยโอ้ยเปิดไม่ได้
พกคีย์การ์ดด้วยพกคีย์การ์ดด้วยจ้ะ
ตัวนี้ก็เป็น ที่ลำเลียงกระสุนนะมีแบบกระสุนพกพา มีสำรองไว้ประมาณหกนัดนะ
และและอันนี้คืออะไร
หมดก็คือหมดเลยนะฮะ
อันนี้คืออะไรครับอันนี้
กระสุนไงส่วนตัวนี้เป็นตัวนี่ดินปืนเป็นดินปืนอันนี้จะเป็นกระสุน
อ๋อ มีแยกมีแยกเนี่ย
อ่า
โอ้ประตูฉัน เปิดเปิดเปิดเถอะ
อันนี้ต้องเดินระวังนะเดินระวังเดินระวังส่วนนี้ก็เป็นอีกโบกี้นะครับเป็นปืนกล
สถานีเป็นพ่วงลบอีกจุดหนึ่ง
อะไรแล้ว
โอ้ย
ตัวนี้ก็จะมีกระสุนด้วยดีเติมมาไว้
ข้างหลังคืออะไรครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง <laughs> ปืนใหญ่อีกจุดจุดหนึ่ง
อ๋อเป็น ของ สี่ศูนย์ศูนย์สองครับคือเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนตัวเลขนะ
นี่โหปืนใหญ่สองกระบอกนะครับเบิ่มๆใครที่อยากรู้ว่าเกาะตัวเองหนาแค่ไหนนะครับเรียกพี่กบไปได้นะครับเดี๋ยวพี่กบจะจัดให้เลยครับห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับสองรูยิงนะครับไม่ใช่รูยิงเดียวนะครับรู้สึกจะรั่วนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ยัง ยังมาตกเขาสี่ร้อยหกสิบเองนะเว้ย อันนี้ปืนอันนี้ปืนอันนี้ปืนสิบเก้านิ้วหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ปืนสิบแปดนิ้วอันนี้สิบเก้านิ้วหรือเปล่า
โอ้
แล้วก็จะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เสาสัญญาณ
น่า
นะ
นี่คือเฮลิคอปเตอร์พี่กบนะครับ
อ่า
น่ารักมากนะครับจริงๆน่ารักมาก
อ้วนมากเลยอ่ะ
สามารถขึ้นไปขี่ได้ด้วยนะขึ้นไปขี่ขึ้นไปยิงได้
ไม่ไม่เข้าไปได้วะ
เขาเขาได้เขาได้กดตรงนี้ต้องมันต้องต้องต้องห้ามบินอ่ะต้องอย่าอย่าเพิ่งบินอ่ะต้องทุบตัวนี้ออกด้วย
เดี๋ยวตอนแรกไป
ไปเข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง
นี่เขาได้แล้วเขาได้แล้วแต่ต้องกดย่อนะเวลาว่า
หลัง
กดย่อ
ไอ้มีเนี่ยมีเนี่ยมีกระสุนไหมเนี่ยเฮ้ยมีมีระเบิดด้วยเรายิง
มีมีมี ยิงได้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 เนี่ย
นี่ยิงได้ด้วยเอ้ยจะยิงใส่ปืนจะทำไมเอ้ย
มันมันจะไหม้หรือเปล่า
อันนี้คือรถไฟรบของอานนท์นะครับฮ่า ซึ่งรถไฟรบอานนท์นะครับอ่าไหนถามอานนท์หน่อย รถไฟรบอานนท์เนี่ยเป็นการปฏิบัติงานแนวแบบไหนครับหน่วยช่วยระยะไกลหรือแบบหน่วยชาร์จ
ว่า เอา อันนี้คือได้หมดชนได้หมดซอมบี้มาเป็นเป็นหลูก็ไม่ก็ไม่กลัวเพราะว่ามีมีทุกอย่างที่สามารถฆ่าซอมบี้ได้หมดเลย
อ่ะ ไหนหัวจักรนะครับหัวจักรอานนท์นั้นมียุทโธปกรณ์อะไรบ้างไหนดูซิ
ก็จะมี มีเรดาร์ไว้ช่วยนำทางนะครับว่าคันนี้ไม่อยากใช้กระจกนะครับแต่มันโดนโจมตีง่าย แล้วก็ถัดจากเรดาร์นี่มีปืนใหญ่ครับเป็นปืนใหญ่ร้อยสี่สิบมิลลิเมตรครับปืนนี้สามารถเอาไว้ยิงไกลได้เอาไว้ยิงใกล้ยิงจ่อยิงอะไรได้หมดเลย
อ๋อ ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยนะร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบแค่นี้แค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะเฮ้ย
ถัดจากปืนมาครับจะเป็นที่ปล่อย missile missile ตรงนี้มันไม่ใช่ missile ยิงนะครับเป็น missile ต่อต้านอากาศยานนี่จะอยู่นี่เป็น missile ต่อต้านอากาศยาน
นะ
ถัดถัดมามีปืน เอ เอ นะครับเป็นปืนอันนี้จะสร้างแบบคล้ายๆของรัสเซียปืนนี้จะยิงค่อนข้างรัวนะครับแต่ว่าไม่แม่นเลยปืนนี้เอาไว้เน้นเน้นชาร์จซอมบี้ด้วย ก็เลยมันไม่ค่อยรัว
ดึกราด
เอ้ยไม่ค่อยแม่น
ดึกราดใส่ซอมบี้ชัวร์ๆดูทรง
ลิ้นพันละ
ไหนทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย
พวกหน้า นี่พวกหน้าต้องมาเข้าทางระหว่างพ่วงนี่นี่
เอาไว้
เข้าเรา
ทำไมระหว่างผมเล็กจัง
ดู
รู้สึกอึดอัดเลยอะต้องไปทีละคนอะ
อ่า ข้างในตกแต่ง
คันนี้จำลองมาจากฟอร์มครับเลยเลยเลยจะเล็กๆหน่อยทางมันจะแคบๆหน่อย เหมือนจำลองการอยู่ในในเรือดำน้ำ
โอ้ my god
อันนี้จะเป็นห้องกระสุนนะครับซึ่งมันจะซับซ้อนนิดนึง
อ่าห้องกระสุนไหนเอ่ย
ก็ห้องกระสุน
โอ้โห
มันจะซับซ้อนขั้นนึงนะคันนี้เพราะว่าจำลองมาจากเรือดำน้ำจำลองอะไรหมดเลยจากกับเรือรบอะไรหมดเลยตรงนี้
โอ้ my
แปะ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 
ไปเดี๋ยวเราไปดูพ่วงที่สองกันเลยพ่วงที่สองเป็นพ่วงอะไรครับอานนท์
พ่วงบัญชาการแล้วก็พ่วงการรบไปด้วย สามพ่วงหน้าจะเป็นพ่วงการรบหมดเลย เอาไปดู
มา
เฮ้ยตามไม่ทันแล้วตามไม่ทันแล้วตามไม่ทันแล้ว
ข้างนอกกัน ซับซ้อนต้องต้องใช้สมาธิ ถัดมาจะเป็นปืนใหญ่ขนาดแปดนิ้วนะปืนนี้นี่ปืนแปดนิ้ว
แปดนิ้วเลยเหรอ
ปืนไม่ใช่เหมือน ไม่ใช่ปืนแปดนิ้วเลยปืนนี้
เอ้ย นึกว่าหลุดมาจากเรือรบ
แต่ปืนใหญ่เลยลบปกตินี่แหละแค่ว่ามันยิงดีกว่า ถัดมาก็จะเป็นหอบัญชาการนะครับนี่หอบัญชาการ
อ่าเฟี้ยวนะเหลี่ยมๆเฟี้ยวเฟี้ยว
เหลี่ยม เหลี่ยมๆถัดมาก็จะเป็นที่ต่อต้านอากาศยานเหมือนเดิมก็ จะมีปืน เอ เอ แล้วก็พวก missile ต้านอากาศยานแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปืนยิง missile อันนี้เป็นปืนเลเซอร์นะครับปืนนี้
เอเอเลเซอร์เหรอ
ใช่ใช่เอเลเซอร์
โอ้ my gosh shut up ฝน
โอ้ยฝนตกไปตอนนี้
ใครเป็น
จะไปดูข้างในหน่อยไหม เดี๋ยวเราแวะไปห้องบัญชาการกันหน่อยไป
ไหน ปะปะ
ไปห้องบัญชาการกันหน่อย
อ่าเข้าคนละทางนะครับอย่างเฟี้ยว
บางห้องก็ยังรถตกแต่งเพราะว่าคนคนทำขี้เกียจคนทำไปทำทางอื่นอยู่
อันนี้เปิดไงวะอ๋อ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ออกไปข้างนอก
อันนี้เป็น บนดาดฟ้านี่ต้องมาต้องเข้าทางนี้ ห้องบัญชาการเราเฟียฟาร์ม
โคตรมั่ว
ดู จะค่อนข้างรก
เฮ้ยหอมใจกาเฟียวจริง
ไหนขอไปดูหน่อยสิ
จะค่อนข้าง ห้องบัญชาการ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ห้องห้องบัญชาการก็จะรกๆหน่อยคันนี้เน้น
มอง
เน้นใช้งานจริงจะรกๆหน่อย
โอ้ my god
มองไม่แทบไม่เห็น นี่คืออะไรเอ่ย
ปกติ ไปห้องบัญชาการพี่นี่คือโคตรโล่งอ่ะห้องบัญชาการพี่อ่ะ
อ๋อชั้นที่สอง
ห้องบัญชาการเราใช้พื้นที่คุ้มที่สุดนะตารางนี้เราต้องคุ้มที่สุด
คุ้มสุด
เพราะว่าเดี๋ยวมัน ไปไปออกไปไปพวกที่สองไปไปพวกต่อไปกัน
นะ
เราไม่อยากให้รีวิวนานเราจะไม่รีวิวละเอียดทั้งลำเดี๋ยวมันรีวิวนานเกิน
โดยถ้ารีวิวละเอียดทั้งรามก็แอนิเมชันดีกว่านะจริงๆรู้ทุกยุทโธปกรณ์
อันนี้ปืนปตออันนี้จะเป็นปืนจากไหนอันนี้จะไม่เหมือนปืนข้างหน้ากับปืนพวกเมื่อกี้ก็คือจะมีสองรูแล้วยิงรัวเท่าปืนข้างหน้าเลย อันนี้ยิงรัวเท่าปืนข้างหน้าเลยแล้วก็จะจะยิงแม่นด้วยปืนนี้
เอ้ยเหมือนเหมือนมันเหมือนไอ้อปตอของ ไอ้ประเทศ
รัสเซีย
ใช่ใช่แล้วก็มันถ้าถ้าจับเป็นแนวตั้งนะมันจะเหมือนของจีไอของญี่ปุ่นมากเลยอะของญี่ปุ่นมันเป็นแนวตั้ง
รัสเซีย ใช่
แนวตั้งสองรูยิง
ใช่
อย่างมั่วเลยอะไรก่อน
เราผสมหมดเราผสมหมดเรายำมิด เป็น missile แบบอันนี้จะเป็นปล่อย missile ก็คือจะปล่อย missile แหละ
เอ้ย
อันนี้ผสมของอเมริกาของรัสเซียเข้าไป
แล้วตรงกลางตรงกลางนี่คืออะไรครับเนี่ยตรงกลางนี่อันนี้มิมิสไซล์หรือเปล่า
ปืนอะไร จะเป็นปล่อยทำลายสามารถ ทำลายใส่รถไฟด้วยกันได้หรือว่าทำลายใส่แบบยิงเป้าหมายที่แบบวงกว้างได้
โอ้โห
ต่อไปก็ของหนักหนึ่งของผมบอกอันนี้ อันนี้เหมาะกับการหันข้างยิงครับก็หันปอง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 ได้เลย อันนี้เหมาะกับการหันข้างยิง
สวยนะจริงๆเอ้ยสวยเว้ยรายละเอียดละเอียดโคตรเยอะเลย มัวบ้านงานมากงานนี้
ข้างล่างไม่พาไปดูนะพี่เกียรติพาไปดู
นะครับอันนี้
ต่อไปก็เป็น
นี่
คือ
พ่วง
คืออะไรเนี่ย
ลานโล่งๆนี่คือลานฮอใช่ไหมครับหรืออะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาไม่ใช่ลานหอครับมันเป็นข้างในมันเป็นเออเป็นเป็นพ่วงข้างในเป็นพ่วงนอนนะแต่ว่าเราสร้างเสริมมาจริงๆก็เอาหอมาจอดได้เอาหอออกนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ ไหนอันนี้เป็นอะไรครับอานนท์
อันนี้เป็นโดรนครับโดรนโดรนตรวจการสามารถดีดดีดไปได้เลยดีดไปได้ แล้วก็เวลาลงจอดก็จะลงจอดบนพื้นทรายอย่างเงี้ยเพราะพื้นทรายมันนิ่มมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก แล้วก็มีเครนยกกลับขึ้นมาวันนี้
อ่าโคตรเฟี้ยว
ต่อไปก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วเป็นแต่พ่วงไอ้ลูกเรือแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็อะไรต่างๆไอ้ต้องดูข้างในแต่ว่าต้องดูก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ข้างในน่าจะมัวบ้านงานพอสมควร จริงๆเอ๊ะข้างข้างหลังข้างหลังสนใจปตโดดเดี่ยว
เพราะที่แรกแล้วข้างในตัวว่างาน ปตออันนี้
เศร้าเลย เศร้าเลย
ปืน
เหมือนเหมือนอกหักมาเหมือนเราตัวหักแล้วอยู่คนเดียว
เอ้ยมันมันมันต้อง
อันนี้ปืน
มันมันโดดเดี่ยวมันมันต้องปรับฝนอะปรับฝนแล้วก็ค่อยๆถ่ายอะ
อันนี้ปืนปืนหมาป่าเดียวดายอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> โอเคครับผมมาพี่กบ เต็มสิบเท่าไหร่ดี
โอ้ให้เกินเลยให้ยี่สิบเลยรายละเอียดเยอะดี
เอาร้อยเอาเอาเอาร้อยเลยไหมเอาร้อยเลยไหม
ละเอียดเยอะดีแต่ว่ามัน
เออร้อยเลยเอาไปเลยให้
อุ้ยทำไมให้ตัง
เหมือน เหมือนน้องไอ้นั่นอะ
ของแล้วดูของพี่ดิคือแบบเน่าไปเลย
เอ้ยไม่ได้ขนาดนั้น
เลยพี่กบ
มันเขาเรียกว่ามันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไงรถไฟอานนท์มันไอ้นี่
เว้ย
คล้ายเป็นแบบ รถไฟหน่วยช้านิดนึงนะจริงๆ พี่ดู
ใช่
แม่งเอาไปบวกได้เลยอ่ะส่วนรถไฟพี่กบอ่ะไอ้นี่ไง
บางทีแบบ บางทีแบบเอาไปไกล
บวกให้เลยเนาะ เราไปบวกเลยอันเนี้ย
รถไฟพี่กบอ่ะ
ส่งไปชนกับซอมบี้หนึ่งพันตัว
ตอบโต้ระยะไกลไงเอาปืนใหญ่ยิงตอบโต้ระยะไกลเอา มาครับผมถึงงานสุดท้ายแล้วนั่นก็คือของผมนั่นเอง ซึ่งมันยังไงอ่ะมันครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะเหมือนระหว่างพี่กบกับอานนท์เลยอ่ะจะละเอียดก็ไม่ละเอียดจะจะยังไงก็อย่างนั้นอ่ะ มาครับผมถึงรถไฟลำสุดท้ายครับก็คือลำรถไฟลำของผมนั่นเองซึ่งรถไฟของผมจะแปลกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าอาวุธของเราจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแล้วก็ซึ่งรถไฟลำนี้ครับมันมีภารกิจเฉพาะก็คือหน่วยป้องกันโรคระบาดนั่นเองครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาดูที่หัวจักรกันเลยซึ่งสิ่งแรกครับก็คือ อาวุธนะครับของสหรัฐอีกแล้วฟาลังนั่นเองซึ่งฟาลังอันนี้เราเอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับให้ให้ปกติมันจากยิงเป็นกระสุนเนี่ยให้มันยิงเป็นไฟฟ้าแทนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดวันสิ้นโลกจริงๆเนี่ยเราไม่มีกระสุนหรอกครับ ยิงไปเดี๋ยวก็หมด และด้านในนะครับหัวจักรเรา เราจะมีเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่ใช่เครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับมีแบตเตอรี่อยู่สองก้อน อ่ะ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับถ้าแบตหมดก็ ยกออกมาได้เลยยกมาใส่ ไปออกจากเครื่องยนต์กัน
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองระบบนี้ลองระบบเลย
ระบบไหน
อาราเทระบบเนี่ย
โอ้อย่าอย่าเลยอย่าเลยเราปิดปิดประตูก็ได้นะถ้าถ้าอยากออกยากๆอ่ะปิดประตูได้นะ ซึ่งถ้าน้องๆถามนะครับว่าอันนี้คืออะไรเหรอพี่ มันคือระบบล็อกดาวน์นะครับส่วนต่างๆครับอย่างเช่นสมมติซอมบี้มาเราเปิดสัญญาณเตือนได้นะครับซอมบี้มาเราปิดประตูได้หรือถ้าซอมบี้ระบาดในรถไฟเราก็ล็อกดาวน์รถไฟได้ซึ่งอันนี้ผมขอยังไม่ลงลึกนะครับถ้าใครอยากลงลึกเม้นต์มาไว้เดี๋ยวผมจะมาละมารีวิวให้ทีหลังนะเพราะว่าระบบผมมันเยอะเกิน
ถ้าถ้ารีวิวหมดนี่คือ
ต่อมาครับผม
ไม่จบ
โอ้ หมดนี่ยี่สิบนาทีก็ไม่พอ ต่อมา
จริง
เป็นกลางตรงกลางรถไฟนะครับ ด้านข้างจะเป็นปืนกลนะ อันนี้ปืนกลใช้กระสุน เผื่อกรณีนะครับ เราจะเข้าสถานีแล้วซอมบี้มันอยู่ข้างหน้าเยอะ เราก็เอาไว้ยิงได้ครับ เฉพาะยิงด้านข้างนะ อันนี้เฉพาะยิงด้านข้าง แต่ถ้าทหารนะครับ ทหารคุณแข็งแกร่งเกินไปนะครับ คุณแบกปืนเอาไปใส่ด้านข้างก็ได้นะครับเนี่ย ด้านข้างที่มันจะมีช่องว่างๆอยู่ คุณแบกใส่ได้เลย เพราะมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนฝั่งได้ ยิง
ปืนเอ็ม
มันคล้าย
ปืนไม่หนักกว่าเลย
มันคล้ายปืนร้อยนัดอะร้อยนัดขาตั้งอะ พอดี มายคราฟ มันสร้างโมเดลเล็กๆไม่ได้
ไว้นะ
มันเลยต้องสร้างโมเดลใหญ่
เอา เอ็ม จี สี่สองมาดีกว่า
ต่อมาครับผมก็คือตู้นอน ถามว่าเอ้าพี่เปิดมาตู้นอนเลยเหรอ คือที่ผมเอาตู้นอนนะครับ มันจะได้กระจายกำลังได้ดีกว่าครับ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านใน ดูภายนอกนะ ภายนอก เอ่อ ภายนอก ระหว่างโบกี้หัวจักรนะครับ กับโบตู้ที่สองนะ ความสูงไม่ค่อยต่าง แต่ข้างในนะครับ มันเป็นตู้นอนสองชั้น ชั้นแรกกับชั้นสองไม่ต่างครับ ไม่ต่าง ไม่มีอะไรต่างครับ มันจะต่างแค่ว่า ชั้นแรก ชั้นแรกเนี่ย ห้องน้ำจะเยอะกว่า แต่ชั้นสองห้องน้ำจะน้อยกว่า แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะ อ่ะ ห้องน้ำนะครับนี่อันนี้ห้องอาบน้ำนะ
เฮ้ยแล้วมัน
อันนี้ห้องอาบน้ำ อ่า ถามว่าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ขอบขอบนะครับ
พาพามันจะมี skib
ขอบซ้ายกับขอบขวา ห้องน้ำ
มันจะมี Skibidi ข้างในปะเปิดลองเปิดดูดิ
เปิดดูเผื่อมี อาจจะมี เอส ซี พี ในนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ มีไหมมีไหมเจอเจอไหมโน Skibidi
เจอเจอเจอ
อ่ะ
สีดำอ่ะ
ต่อมาครับพ่วงที่สามเป็นพ่วงใหญ่ที่สุดละ
วิ่งสีดำอ่ะ
พ่วงนี้พ่วงใหญ่ที่สุดยาวที่สุดนะครับ ในบรรดาพ่วงทั้งหมดก็คือพ่วงสถานีรบศูนย์บัญชาการของเรานั่นเอง สถานีนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อน ซึ่งภายนอกนะครับ จะประกอบไปด้วยปืนขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ เป็นปืนไฟฟ้านะครับ ยิงคล้ายเรียวกันเลย เป็นปืนไฟฟ้า หลังจากเป็นปืนไฟฟ้านะครับ น้องๆถามว่าแบบเอ้ยพี่อะไรมันลอยลอยอยู่เนี่ย เนี่ย ซึ่งอันนี้ก็คือโดรนนะครับ เป็นโดรนสอดแนมกับโดรนโจมตีนะครับ อ่ะ ห้องโดรนอยู่นี่ ประตูจะสามารถปิดเปิดได้ อ่ะ เดี๋ยวปิดให้ดู มันจะปิดก็จะปิดแบบนี้ อันนี้คือปิด
ต้องปิดหรอก
อ่า อันนี้คือปิดนะ ปิดแล้วก็อยากจะอยากขี้เกียจบินออกก็ดีฮะ ทุบๆช่องให้ หลังจากห้องโดรนนะครับ ก็จะเป็นหอบังคับบัญชา ซึ่งหอบังคับบัญชานะครับ มันมีอยู่ทั้งหมดสองชั้นเลยทีเดียวนะ ถ้าถ้าดูภายนอกกับสองชั้น แต่ภายในอ่ะ <laughs> สี่ชั้น <laughs> จะรั่วภายในมีสี่ชั้นนะครับ แต่ดูภายนอกก็เหมือนสองชั้นนะ อ่ะซึ่งชั้นแรกนะครับอ่ะตรงกระจกอ่ะชั้นแรกจะเป็นศูนย์การวางแผนการปฏิบัติงานนะครับ ก็คือครับอ่ะวางแผนก็วางแผนในห้องนี้เลยนะครับ เตรียมงานก็เตรียมอะไรก็อยู่ในชั้นแรกเลย ส่วนชั้นที่สองนะครับ วางแผนเหมือนกันแต่จะเป็นแค่แผนใหญ่ก็คือแผนที่ใหญ่ๆจะอยู่หอหอที่สองนะครับ เป็นการวางแผนล่วงหน้าเป็นเดือนแบบว่าเดือนนี้เราจะไปที่ไหนกัน คือถามว่าทำไมต้องวางแผนเป็นเดือน เพราะว่าเรามีทรัพยากรที่จำกัดนะครับ มันต้องหาทรัพยากรเรื่อยๆก็เลยต้องวางแผนระยะยาว แต่ส่วนอีกอย่างหนึ่งหอนี้นะครับ มันสังเกตได้ง่ายมาก มันมองในรอบคันเลยนะครับ ยกเว้นด้านข้างซ้ายขวา อันนี้มองไม่ได้หรอก เนี่ยมองได้นิดเดียว
ไม่มองไม่เห็นอะไรเลยครับไม่เห็นอะไรเลยไหนบอกมองไหนมองไหนบอกมองให้รอบทิศไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
มามากระจกเลยมา มา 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 มาเคลียร์กันมา มาเคลียร์กันมา อ่ะ
ไปไหนอะ
มาไหน
เอาไปไหนวะ
ออกมาข้างนอกแล้ว
ไปไวจังวะเอาด้วย
ออก ถ้าถัดหลังจากหอบังคับบัญชานะครับ ก็จะเป็นของศูนย์โดรนอีกเช่นเคยนะครับ กับปืนใหญ่ ถามว่าทำไมพี่อาวุธน้อยจังนะครับ เฮ้ ทีมซอมบี้ทำไงได้ อาวุธมีจำกัด มาเดี๋ยวเราไปพ่วงต่อไปกันเลย ไม่แน่ใจว่าได้เขียนป้ายหรือเปล่า อันนี้พ่วงที่สามต่อไปพ่วงที่สี่เนี่ยพ่วงที่สี่ พ่วงที่สี่นะครับ เช่นเคยพวกผม ตู้นอนอีกแล้ว อ่า ถามว่า อ้าวพี่ <laughs> พ่วงสองก็ตู้นอน พ่วงสี่ก็ตู้นอน ทำไมพ่วงสี่ถึงมีตู้นอนล่ะพี่ คืออย่างนี้ครับ เรา เราอ่ะ เราจะต้องจอดรับประชาชนเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการระบาดเนี่ย เรายิ่งช่วยประชาชนได้มากแค่ไหนนะครับ การระบาดเราอ่ะจะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ยิ่งช่วยเยอะ การระบาดยิ่งน้อยลง
แต่คันนี้มันมันมีคันเดียวนะ
อืม ไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะมีสิบคันก็ได้เว้ย ต่อมาครับผม
ถ้าคนทางประเทศติดเชื้อทำเลย
พ่วงที่ห้านะครับ พ่วงที่ห้า อันนี้เป็นพ่วงอาหารนะครับ โรงอาหารนั่นเอง โรงอาหารสองชั้นเลยคล้ายแบบตู้นอนเลย เนาะ เอามา มากินอาหารกินอะไรดี อยู่นี่ไม่มี
เอาจะกิน
อยู่นี่มีทุกอย่างยกเว้นอาหารอิตาลี อาหารอินเดีย
ส้มตำเอาส้มตำเอาส้มตำส้มตำส้มตำ
เอาพิซซ่า เอา
เอาส้มตำเจ้เร็วเจ้เร็วเอาส้มต
พิซซ่าสัก
เออ มามามาส้มตำซอยจุเอามาให้หมด
ำไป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 
นี่นี่นี่กินไหมนี่ มาเคียบดิกินไหมมาเคียบกินไหมมาเคียบกินไหม
อย่าอย่าระเบิดนะแล้วไฟระเบิดนะ
ไม่ระเบิดหรอก อันนี้คือห้องครัวนะครับ อ่ะ ห้องครัวเวลาเราจะเดินไปตู้ต่อไปครับ ก็ผ่านห้องเสบียงนิดนึง อ่ะเดี๋ยว ว่าเปลี่ยนห้องเสบียงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ทำไมเซิร์ฟมันรี
อะไรอ่ะ
เซิร์ฟรีนี่
ฮะ
เซิร์ฟรี มายคราฟมันบั๊ก
รีไงวะ
ไม่ให้น้องน้องเปลี่ยนห้องเสบียงแล้วไง มันก็กลับมาแบบเดิม เออช่างมันเดี๋ยวค่อยมา
เออช่างแม่งเถอะ
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใหม่ ต่อมาพวกสุดท้ายอันนี้พวกที่หกแล้วล่ะ เดี๋ยวยังไม่สุดท้ายดิยังมียังมีกว่าอีกกว่านี้มันมีเจ็ดพ่วง
โอ้ยประตูบัก
อ่ะอันนี้จะเป็นพ่วง
อันนี้ป้องกัน ละ
เป็นพ่วงการกักกันนะครับ ผู้ติดเชื้อ อะไรเข้าไประวังออกไม่ได้นะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยออกไปที่ออกไปที่ผมก็โดนซอมบี้กัด เอาผมออกไปที่ผมก็โดนซอมบี้กัด
ซึ่งคน สมมติประชาชนนะครับแบบโดนกัดแต่ถ้าอยากขึ้นมาเรา เราจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือให้ขึ้นมาแต่เราจะวิจัยเขานะครับ ก็คือเราจะฉีดยาใส่ตัวเขานะครับทำการวิจัยหายารักษา และ เขาต้องอยู่ในห้องนี้แหละ ตลอดไปนะครับ และถ้าเขาเกิดอาละวาดขึ้นมาครับ ทางเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์อนุญาตนะครับ ที่จะเป่ากระบาลได้ทันทีเลยนะครับผมโดยไม่ปราณีทั้งสิ้น
ลากหัวคม
ต่อมาพ่วงที่เจ็ดนะครับ อันนี้พ่วงสุดท้ายละ สุดท้ายจริงๆนะ สุดท้ายจริงๆ เป็นพ่วงแห่งการวิจัยนะครับ
ๆมุ
แหม ที่จริงนี้ห้องฆ่าเชื้อนะ เปิดทีละบาน แต่นี้ขี้เกียจเปิดทิ้งไว้เลย อันนี้คือห้องวิจัยนะครับ เราบรรดาวิจัยทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้กันหมดเนี่ยแหละ อ่า มีตู้ห้องทดลองไว้เรียบร้อย เรามีเครื่องปรุงยาอะไรไว้ให้เรียบร้อยครับผม สุดท้ายนะครับ อันนี้ถามว่าเอาพี่ เปิดประตูไว้แบบนี้ ผีจะไม่ขึ้นเหรอ อ๋อใช่ พี่ตั้งใจให้ผีขึ้นนะครับ ข้างหลังนี้ผมตั้งใจที่จะให้ผีขึ้น พอผีขึ้นมาปุ๊บ เราก็ปิดประตูครับผม ปิดประตูข้าง ผีขึ้นมาสัก สองสามตัว ปิดประตูได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดนขังเอ้ยกูโดนขังเอ้ยกูโดนทำอะไรต่อเอ้ยกูโดนขังแล้วทำไงดี
ถามว่าปิดทำไมเหรอครับ เพราะว่า บางครั้งยาเนี่ยเราต้องเอามาลองกับผีตัวเป็นๆ เราก็เลย ขังผีไว้แบบนี้ใช่ไหม ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีพวกแบบท่อเนี่ย เป็นท่อนะครับ ท่อนี้ท่อดูด แล้วก็ท่อพ่นยาอยู่ข้างบน เอาไว้พ่นยานะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
ดังนั้นใครอยู่ห้องนี้ก็ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะผม หากโดนติดเชื้อเข้าให้ก็เตรียมตัวแตกได้เลย
ซอมบี้ อันนี้ติดเชื้อมังกรหรือเปล่า
รารา
นี่ติดเชื้อหมู
เวอร์
รารา
เวอร์เวอร์เวอร์
รา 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 เออ
เชื่อผม
เอ้ยลืมลืมพาน้องๆไปดูจุดหนึ่งเลย
ที่เชื่อ
จุดเตาปฏิกรณ์เผื่อบางคนถามว่าพี่ได้พลังงานมาจากไหน อ่ะ ก่อนไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนก็ได้ อย่าบางคนถามว่าเอ้าแล้วไปเครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ย นอกจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเอาพลังงานมาจากไหนอีกมีแน่ๆ ซึ่งพวกสองเรานะครับ เรามีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเป็นพวกอำนวยความสะดวกนะครับ เพราะว่ามีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่ในนี้ ไปเข้าไปกันเลย อันนี้เป็นห้องเก็บประปา ถังเก็บน้ำ อ่ะ อันนี้คือห้องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับ ถามว่าแรงบันดาลใจได้มาจากไหนเหรอ ไม่มีครับ ดัดแปลงเอาล้วน
จะเปื้อนรังสีป่ะถ้าเข้าไปเนี่ย
ๆ ปกติต้องใส่ใส่ชุดนะ แต่เราไม่มีชุดให้ใส่ตอนนี้ครับ <laughs>
ยังไม่ได้เอาสุดมาไง
เราจะเข้าไปซ่อมยังไงจะเข้าไปซ่อมยังไง
ทำง่าย ไม่ยาก จิ้มจิ้มไปขันประแกทุบๆไปเดี๋ยวก็เสร็จ
ว่าเก่าเหรอวะ
มา หมดแล้วทีนี้ ซึ่งเดี๋ยวถ้าแบบน้องๆนะครับ อยากได้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ย บอกมาได้นะ เดี๋ยวพี่จะแบบพามาทัวร์ทีละลำทีละลำเลย อืม เอาเป็นว่า อ่ะ พี่กบอานนท์เต็มหนึ่งให้เท่าไหร่
โหเต็มหนึ่งโอ้โห
เอา หนึ่งให้เท่าไหร่เอาไปจุดห้าพอเพราะอ่านรายละเอียดเยอะ
อะไร
หยอกหยอกหยอกหนึ่งให้หนึ่งเต็มร้อยให้ร้อยเต็มล้านให้ล้านตอนนี้พูดเลย รายละเอียดดีมากแต่ว่าขี้ขี้ดูเยอะมันปวดหัว
ปวดหัวใช่ รายละเอียดพี่ใส่เยอะเกิน
ระบบเยอะจัด
ไอ้จริงถ้าทำเป็นแอนิเมชันนะ บันเทิงอ่ะ คิดอยู่จะเอาเพลงไหนมาใส่
ไม่ต้องทำหรอกมาไปรอของใหญ่เลย
อืมเอาแล้วผมมา พี่กบมีอะไรจะพูดก่อนไปไหมครับไหนอันนี้พี่หรือเปล่า
ก็อยากเออตามนั้นครับก็อย่างที่อาร์ตบอก รายละเอียดมันเยอะเออเลยไม่ค่อยมีเวลาอ่านกันเฮ้ย